สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรินยา ขวัญแก้ว เลขที่2 section 04 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยาในเรื่องโคลงทวาทศมาสค่ะ ชื่อผู้แต่งขุนพรหมมนตรี ขุนศรีกวีราช และขุนสารประเสริฐค่ะ ปีที่แต่งจะไม่ปรากฏปีที่แต่งค่ะ ฉันทลักษณ์และจุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องนี้นะคะ ฉันทลักษณ์จะเป็นโคลงด้านวิวิธมารีค่ะ และจุดมุ่งหมายนะคะ มีผู้ที่สันนิษฐานว่าคงแต่งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินมิได้จากนางจริงโดยที่เกิดขึ้นสมมุติค่ะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องย่อในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นโคลงเรื่องนี้ได้ชื่อว่าทวาทศมาสเพราะเป็นการพูดพรรณนาถึงความรักความอาลัยรักค่ะ และมีพิธีกรรมต่างๆ ในรอบ 12 เดือนนะคะ ทวาทศมาสที่แปลว่า 12 เดือนนั่นเองค่ะ ตอนต้นสรรเสริญเทพเจ้า และพระเจ้าแผ่นดินชมความงามของนางที่ต้องจากมาที่กล่าวถึงบุคคลนั้นในวรรณคดีนะคะ เช่น พระอนิรุทธ พระสมุทธโคต พระสุธนู และพระสูตรธนูนั่นเองค่ะ แล้วแสดงถึงความน้อยใจที่ตนไม่อาจจะไปอยู่ร่วมกับนางบุคคลเหล่านั้นได้นั่นนะคะ ตอนต่อไปจึงนำเหตุการณ์ต่างๆ และลมฟ้าอากาศในรอบปีหนึ่ง ตั้งแต่เดือน 5 ถึงเดือน 4 มาพรรณนาว่าเดือนใดมีพิธีอะไร ก็นำมากล่าวไว้อย่างละเอียดละออค่ะ เช่น เดือน 11 มีพิธีอาสวยุทธ เดือน 12 มีพิธีจองเปลียงลอยประทีป เดือนยี่ประกอบพิธีตรียมประวาย และเดือน 4 กระทำพิธีตรุษ ต่อจากนั้นนะคะ ได้ถามข่าวคราวของนางจากปีเดือนและวันค่ะ และยามขอพระเทพเจ้าให้ได้พบนาง ตอนสุดท้ายเลยกล่าวสรรเสริญพระบารมีมีพระเจ้าแผ่นดินค่ะ คุณค่าที่ได้รับในเรื่องโคลงทวาทศมาสนะคะ จะมีอยู่ 2 ด้านค่ะ ด้านที่1นะคะ ด้านอักษรศาสตร์ จะมีการใช้ถ้อยคำสำนวนพรรณนาถึงความรักอย่างซาบซึ้ง โดยจะใช้เหตุการณ์และฤดูกาลที่เกิดขึ้นในเดือนต่างๆ มาเปรียบเทียบค่ะ ด้านที่2นะคะ จะเป็นด้านวัฒนธรรมประเพณีทำให้รู้ว่าชาวไทยนั้นมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลายอย่างค่ะ ค่ะดิฉันก็จะมายกตัวอย่างวรรคในเรื่องโคลงทวาทศมาสนะคะ ที่ประทับใจที่สุดและดิฉันอยากจะสื่อความหมายของวัฒนธรรมที่มีในตัวบทให้ผู้อ่านได้รู้ค่ะ วรรคที่ประทับใจนะคะคือการพรรณนาถึงความรักความอาลัยรัก และพิธีกรรมต่างๆ ในรอบ 10 เดือนของทวาทศมาสที่แปลว่า 12 เดือนค่ะ ตอนต้นสรรเสริญเทพเจ้า และพระเจ้าแผ่นดินได้ชมความงามของนางที่ต้องจากมา และได้กล่าวถึงบุคคลในวรรณคดีนะคะ เช่น พระอนิรุทธ พระสมุทโคต พระสุธนู และพระสูตรธนูค่ะ แล้วแสดงถึงความน้อยใจที่ตนไม่อาจจะไปอยู่ร่วมกับนางอีกบุคคลเหล่านั้นได้ค่ะ และในเรื่องนี้นะคะจะสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมในตัวบทที่อยากจะสื่อให้ผู้อ่านได้รู้ ว่าวรรณคดีในเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะประกอบด้วยรสกวีนิพนธ์แล้ว ยังให้ความรู้เกี่ยวกับขนบประเพณีธรรมเนียม และสภาพความเป็นอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างละเอียดแจ่มแจ้งนั่นเองค่ะ โดยบรรยายถึงสภาพดินฟ้าอากาศและพิธีกรรมต่างๆในแต่ละเดือนนะคะ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงวรรณคดีในเรื่องอื่นๆ เช่น รามเกียรติ์ อนิรุทธ สมุทโคต สุธนู และสูตรธนูเป็นต้นค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ